อ่ะไม่พร้อมเหรอ โอเค question number one
ไม่ พร้อม พร้อมเลยฮะ
พร้อมนะ เราลองซ้อมก่อนนะ
ผมพร้อมนะฮะ ซ้อมด้วยเหรอฮะข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง เอาจริง เอาจริงแบบหลอกๆแกล้งๆนะคะ ขอให้ได้ผ่านไปแบบข้อ
อ่าฮะ
2 โดยราบรื่นนะคะ ชูสุดมือ A หรือ B นะ พร้อมนะคะและคำถามข้อ 1 ให้แฟนๆตอบก่อนนะ ถ้าวันนี้คุณซีต้องพาแฟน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 ๆมารับประทานอาหาร
เอางี้แล้วกันนะฮะวันนี้สมมติว่าทุกคนเป็นแฟนผม
เออ
แล้วก็ลองจินตนาการดู
ค่ะ
เรามาเที่ยวห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์
เออ
เราจะไปกิน เราจะไปช็อป เราจะไปเที่ยวไหน
เออ
อ่า
ถ้าวันนี้คุณซีต้องพาแฟ
อ๋อเขาบอกว่าไม่อยากเป็นแฟนเป็นแม่
นๆว้ายเป็นมัมหมี่ก็ได้
แม่พา ZeePruk มา <laughs> โอเค เป็นอะไรได้หมดเลย แล้วแต่ตอนนี้
มารับประทานอาหารที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ
โอเค
จะพาไปรับประทานอาหารอะไรระหว่างข้อ A พิซซ่า หรือข้อ B ซูชิ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ถ้าพร้อมแล้วให้ ซันชัยตอบพร้อมกัน 1 2 3 ตอบค่ะ ยกสูงสูงอุ๊ย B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  หมดเลย อุ๊ยทำไมตอบตรงกันหมดเลยนะคะ แล้วคุณซีจะตอบว่าอะไรคะ จะไปทานอาหารอะไรที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการคะ ระหว่าง A พิซซ่าหรือ B ซูชิคะ
จริงๆ ผมก็จะบอกว่าชอบสองอย่าง
ค่ะ
แต่ถ้าจะตอบ A เกมมันก็จะจบเลย
เฮ้ย
งั้นผมจะตอบ B ครับผม
ตอบดี
ใช่
เลือกซูชิค่ะ
ใช่ ซูชิใช่
โอเค ถือว่ารอบนี้ได้ผ่านเข้ารอบไปทุกคนนะ โอเคนะ และข้อ 2 ค่ะ จากไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของคุณซี เราจะมาทายใจคุณซีกันว่า คุณซีชอบซื้ออะไรมากกว่ากัน ระหว่างข้อ A เสื้อแจ็คเก็ต และข้อ B กางเกงยีน และ เดี๋ยวน้องสัญชัยตอบพร้อมกันนะคะ 1 2 3 ตอบค่ะ สูงๆค่ะ ห้ามเปลี่ยนป้ายนะ ทุกคนต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ตอบ A มี B อยู่ 1 คนนะคะมี B อยู่ 1 คน ไม่ต้องกดดันนะจ๊ะ โอเค และ คุณซีขาชอบอะไรมากกว่ากันคะ ระหว่าง A เสื้อแจ็คเก็ตหรือ B กางเกงยีนคำตอบคือ
เขาบอกให้ซื่อสัตย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมซื้อกางเกงมากกว่า
เดี๋ยว อันนี้ก็คือ
แจ็คเก็ตปกติน้อยมากอย่าซื้อเลยฮะ ถ้าเป็นเสื้อยืดอะเสื้อยืดได้ แต่แจ็คเก็ตไม่ค่อยได้ซื้อกางเกงยีนอะ
อ๋อ จริงๆก็ชอบนั่นแหละ แต่ว่าชอบกางเกงยีนมากกว่า ใช่ไหมคะ
ก็บอกแล้วให้เปลี่ยน B ไง
เพราะฉะนั้นคนที่ตอบ A ตกรอบ ตอบ B คน
ผมพูดเรื่องจริงอันนี้จริงๆมาได้แกล้งจริงๆแจ็คเก็ตแทบไม่ได้ซื้อเลยน้อยมากฮะ
ค่ะ ก็ตอบกางเกงยีนไงข้อ B อ่ะ ตอบกางเกงยีนข้อ B คนเดียวไปเลย
เอาเราก็เหลือท่านหนึ่งแล้วชนะแล้วเหรอ
ใช่
หรือว่าเราเล่น
ก็ชนะเลย
หรือว่าเราเล่นไปเพื่อความสนุกฮะ
จบเกมที่หนึ่งค่ะ
จบเลยอะฮะ
ยังไงดีคะ
มันรู้สึกผิดเหมือนกันเนาะ
ไม่
<laughs> แปลก
อ่ะโอเคอ่ะเล่นก็ได้เอาสัก5 คำถามนะคะ
ๆอ่า
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
อันนี้เราหาผู้โชคดีกี่ท่านนะฮะ
ขำๆแต่ว่าตอนนี้เราได้ผู้ชนะเลยแล้ว
หาแค่ท่านเดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้คือผู้ชนะของเราแต่ว่าอันต่อไปเราอยากจะทายใจอ่ะอยากรู้ว่าด้อมซันชายอยากจะทายใจคุณซีถูกหรือเปล่าได้ไหมคะ
โอเค อ่า อยากรู้มากฮะผมก็อยากรู้ว่าผมจะตอบอะไรเหมือนกันยังไม่รู้คำถามเลย
โอเค โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะข้อต่อไป อันนี้ก็อาจจะแบบว่า ถ้าต้องซื้อของขวัญให้คุณนุนิว
ต้นไม้
ยัง
มีไหมฮะช้อยมีต้นไม้ไหมเนี่ย
ถ้าต้องซื้อของขวัญให้คุณนุนิว1ชิ้นจะซื้ออะไร ระหว่างข้อ A แหวนหรือข้อ B นาฬิกา ตอบว่าอะไรคะอ่ะ1 2 3ด้านล่างตอบเลยค่ะ อะไรจ๊ะ A แหวนหรือ B นาฬิกาจ๊ะ อะไรนะแหวนเคยซื้อแล้ว แล้ว
ถ้าจะซื้อแหวนไปเรื่อยๆ7วงเป็นลิง7ตัวเลยนะฮะ
เธอ
ก็จะเป็น seven ring
<laughs> ก็โอเค
โอเค
ก็ใส่ทุกวันไปเลยเนาะอย่างนี้นะคะและ
อุ้ยใบขนาดนี้แล้ว
แล้วก็คือทุกคนก็พร้อมใจมีใครตอบ B ไหม ก็มีนี่ไงนาฬิกา เพราะว่าแหวนซื้อไปแล้วก็เลยเลือกเป็น B นาฬิกาแทนแล้วคุณซีจะตอบอะไรดีคะ
ครับ
ระหว่างแหวนกับนาฬิกา1 2 3
ผมเลือกนาฬิกาครับผม
อุ้ย
เพราะแหวนเราเคยซื้อให้แล้ว
โอ้จริงเขาเดาใจถูก
ถ้า ผมเกิดมา
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาแล้วเจอหนู
ค่ะ
ทั้งชีวิตยังไม่เคยเห็นหนูใส่นาฬิกาเลยฮะ
อุ้ย อยากให้เขามีเวลาให้หรือเปล่า ก็ใส่นาฬิกา
ใส่นาฬิกามีเวลาให้
อ่า
ไม่ใส่ก็มีเวลาให้นะฮะ
เอาไว้ ก็มี
ทุกคนแนะนำสมมุติว่าใครอยากให้ของขวัญให้หนูนะอยากให้ซื้อนาฬิกาให้อันเล็กๆก็ได้หรือว่านาฬิกาติดแกรมก็ได้ติดเพชรล้อมวงอะไรอย่างเงี้ยรอบวงไป
ค่ะ เป็นไอเดียเนาะ
จริงๆ คนใส่นาฬิกามัน มีแบบว่าภูมิฐานมีความสวยมันแบบดีฮะผมเก็บตังค์ซื้อนาฬิกาอยู่เหมือนกันฮะ
นี่เก็บซื้อให้ตัวเองหรือซื้อให้ใครคะ
ซื้อให้ตัวเองนะฮะ
โอเค อ่ะไป ลองนะแต่อันนี้จะให้ตอบพร้อมกันบ้างนะคะ อีกสัก2ข้อนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวให้ตอบพร้อมกันกับคุณซีเลยนะคะทุกคน และคำถามถัดไป ถ้าเกิดไปเดทกับแฟน แล้วแฟนอยากได้ของที่ระลึกไว้เป็นความทรงจำคุณซีจะเลือกทำอะไรเพื่อให้ได้ของแทนใจ จะเลือกทำอะไรนะ ระหว่างข้อ A คีบตุ๊กตาหรือข้อ B สุ่มกาชาปอง และเดี๋ยวจะให้ตอบพร้อมกันนะคะ 1 2 3 ตอบค่ะ อะไรจ๊ะ เอ๊ะ
สุ่ม
อุ้ย
B ครับผมสุ่มกาชาปองฮะ
เพราะอะไรคะเพราะอะไร
ก็คือการสุ่มกาชาปองคือการเปิดกล่องมาฮะ
ค่ะ
ใช่มันดูแบบว่ามันได้อะแต่คีบมันไม่ได้ผมเคยเล่นหลายรอบ ไปญี่ปุ่นเคยคีบก็ไม่เคยได้แล้วหงุดหงิดอะไรเงี้ย
หลักการของเราง่ายๆเลยคืออาจจะมีสิทธิ์ไม่ได้
เราก็ ง่ายๆเลย ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าสุ่มกระป๋องได้แน่จะได้ตัวไหนแค่นั้นเอง
ใช่แล้วทุกครั้งที่เห็นเด็กๆไปเล่นกันหนูไปเล่นเงี้ยแล้วคิดในใจซื้อไหม แต่ถามแล้วทุกคนบอกว่ามันเป็นความท้าทายที่เราจะคีบตัวนั้นมาได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อย่าไปว่าเขาเลยค่ะคุณซี
เออแต่ผมคีบไม่เคยได้
เพราะว่าดิฉันก็เป็น
<laughs> แล้วผมคีบไม่เคยได้เลยอะแล้วก็แบบ
ค่ะ
ยืนดูอะไรเงี้ยลุ้น
โอเคนะคะถ้างั้นไหนมีใครตอบข้อ
ครับ
B ไหมจ๊ะเมื่อกี้นี้ เอาเยอะอยู่ เยอะอยู่ อ่ะ สุดท้ายแล้วก็แล้วกันนะคะคำถามสุดท้ายนะ ลองทายใจคุณซีกันดูนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณซี แหมคำถามเนี่ย ได้ดูหนังในโรงภาพยนตร์กับแฟน คุณซีอยากให้แฟนทำอะไรระหว่างข้อ A จับมือ หรือข้อ
จับมือ
B หนุนแขน
หมุนแขน อ่า
พร้อมไหมคะ ตอบพร้อมกันนะ A จับมือหรือ B
เป็นโรงภาพยนตร์แบบไหนฮะ
อ่ะ Exclusive Exclusive
วันเวหรือว่า Exclusive ที่แบบว่านอนได้เลย
ใช่
อ่า
Exclusive เหมือนกันวันนี้เลยนะคะ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์เรานะคะระหว่าง
ครับผม
A หรือ B นะอ่ะเตรียมเลยนะคะ ยกให้สุดมือนะ และตอบพร้อมกัน A จับมือหรือ B หนุนแขนมาค่ะ อุ้ย
B ครับผม อ่าแอบหนุนกันวะเนี่ยอ่ะ
ซ้อมเหรอ ซ้อมหนุนแขนเหรอคะ ก็ถือว่าทายใจกันได้ถูกอยู่นะ
ถูกครับผม
สนุกสนานนะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เราจะเก็บป้ายสักครู่เดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราได้ผู้ชนะหนึ่งท่านนะคะ ที่จะได้รับรางวัลเป็นบัตรสตาร์บัคไปแล้วเรียบร้อย สามารถไปรับที่จุดลงทะเบียนได้เลยปรบมือให้กับผู้ชนะเลิศของเรา
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
เก่งมากยัง
อย่าลืมแบ่งเพื่อนนะ แบ่งเพื่อนด้วยแบ่งเพื่อน
เดี๋ยวเลี้ยงเพื่อน15 คน อะไรนะคะ
แบ่ง
จะเลี้ยงคุณซี
เขา จะเลี้ยงผมจะเลี้ยงผม
อยากดื่มอะไร
เลี้ยงไหวเหรอ อะไรนะ ได้
มีอะไรนะคะ ขายบ้านขายรถ <laughs> ขายไตแล้วข้างหนึ่งด้วย
ไม่ควรไม่ควรไม่ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
<laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะขอบคุณมากเลยน่ารักมากนะคะยินดีกับผู้โชคดีด้วย